สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สถานีวัฒนธรรมค่ะไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแขกรับเชิญและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยจะครบสูตรที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเรามุ่งเน้นร่วมมือกับเครือข่ายทางวัฒนธรรมค่ะ ในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ เพื่อนำไปสู่การอนุรักษ์ สืบสานพัฒนาและต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน เพื่อขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรมค่ะ ตามนโยบายของรัฐบาล ห้า เอฟ ซึ่งประกอบไปด้วย Food Film Fashion Fighting และ Festival นั่นเองค่ะ และสำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประวัติความเชื่อของพระสยามเทวาธิราช ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเคยได้ยินชื่อของพระสยามเทวาธิราช หรือว่าเคยไปเคารพสักการะ แต่อาจจะยังไม่รู้ว่ามีที่มาแล้วก็ประวัติอย่างไรบ้าง ผู้ที่จะมาบอกเล่าเกี่ยวกับข้อมูลเหล่านี้ค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากบุคคลนี้ค่ะ ขอต้อนรับดอกเตอร์สุรัตน์จงดาหรือครูไก่ ผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะครูไก
สวัสดีคร่ับ
พร้อมที่จะสนุกสนานกันอีกหนึ่งเทปแล้วค่ะ
<chuckles> พร้อมมีสาระด้วย <chuckles>
วันนี้ ถูกต้องค่ะมีสาระครบถ้วนแล้วก็สนุกสนานถูกต้องในวันนี้นะคะ
ครับ
เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพระสยามเทวาธิราช ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยเคยไปสักการะ
ครับ
แล้วก็ได้ยินชื่อของพระสยามเทวาธิราช แต่ไม่ทราบถึงความเป็นมา ไม่ทราบถึงเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของวิธีบูชาหรือคาถาอะไรที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้ครูไก่ช่วยเล่าถึงประวัติความเป็นมาของพระสยามเทวาธิราชหน่อยค่ะ
ครับ อ่า ต้องบอกว่าพระสยามเทวาธิราชนะครับ ก็คือเทพหรือเทวดาที่รักษาประเทศสยามนะครับ แต่เราเดิมตั้งแต่เดิมเรา
อืม
เอ่อ เราก็เรียกดินแดนของเราเนี่ยว่าสยามนะครับ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นประเทศไทยในปี
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ก็คือว่า เอ่อ พระสยามเทวาธิราชเนี่ยเป็น เอ่อ เทวรูปนะครับ หรือคือเป็นเทพเนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
อื
พระองค์ท่านเนี่ยทรงดำริว่า
ม
ประเทศไทยของเราหรือประเทศสยามเนี่ยตั้งแต่อดีตโบราณกาลมาแล้วตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาต่างๆจนถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับในสมัยพระองค์เนี่ยเราผ่านเหตุการณ์ สำคัญหลายเหตุการณ์ที่เกือบจะสูญเสียบ้านเมือง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เสียกรุงครั้งที่หนึ่งเหตุการณ์เสียกรุงครั้งที่สองนะครับ สงครามเก้าทัพในสมัยรัชกาลที่หนึ่งสงครามพม่าหรือในสมัยพระเจ้ากรุงธนเนี่ยพม่าก็บุกตีเรานะครับหรือว่า สงครามเก้าทัพในสมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงการมาของการล่าอาณานิคมในสมัยรัชกาลที่สามหรือต้นรัชกาลที่สี่ นะครับเราเนี้ยแต่ว่าประเทศสยามหรือประเทศไทยเราในอดีตเนี่ยสามารถรอดพ้นวิกฤตการณ์เหล่านี้มาได้ จนถึงปัจจุบันนี้เอาพูดกันง่ายๆก็แล้วกันหลังจากรัชกาลสมัยรัชกาลที่สี่แล้วในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็เรื่องของการล่าอาณานิคมเกือบเราทำให้เราสูญเสียประเทศเกือบจะต้องถูกแบ่งเป็นสยามเหนือสยามใต้เราต้อง
อืม ค่ะ
ยอมเสียดินแดนแรกมาถ้าใครไปอ่านประวัติศาสตร์ในช่วงรัชกาลที่ห้ารศหนึ่งร้อยสิบสองหรือการเสียดินแดนสิบสี่ครั้งสิบห้าครั้งต่างๆเหล่านี้นะฮะก็ เหล่านี้ก็พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในสมัยพระองค์ท่านเนี่ยก็ทรงมีพระราชดำริว่าเอ๊ะจะต้องมีเทพหรือเทวดาสักองค์หนึ่ง ที่รักษาผืนแผ่นดินไทยเนี่ยแผ่นดินประเทศสยามนี้ไว้
อืม
นะครับและพระองค์เนี่ยก็เลยระลึกดังนั้นก็เลยทรงสร้างรูปเคารพ สร้างรูปเคารพเป็นเทพหรือเทวดานะประจำเมืองก็ได้นะครับประจำประเทศสยามก็ได้หรือประเทศไทยในปัจจุบันก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ทรงให้พระองค์เจ้าประดิษฐวรการเนี่ยทรงออกแบบนะครับซึ่งเป็นนายช่างใหญ่ในสมัยนั้นนะครับออกแบบเป็นรูปเทวดานะครับทรงเครื่องอย่างกษัตริย์ถือพระขรรค์แล้วก็ มือ พระกรขวาถือพระขรรค์นะครับพระกรซ้ายเนี่ยจีบเป็นมุทราระดับหน้าอกคือประมาณนี้นะครับยืนทรงเครื่องกษัตริย์สูงแปดนิ้วฟุต นะฮะแล้วก็หล่อด้วยทองคำ นะฮะทองคำบริสุทธิ์ทั้งแท่งแล้วก็ทรงพระราชทานนามแทนสมมุติเทพองค์นี้ว่าพระสยามเทวาธิราชหมายถึง เทพที่รักษาปกป้องผืนแผ่นดินประเทศสยาม
อ
นะครับและประดิษฐานไว้ที่พระบรมมหาราชวังนะครับผมนี่คือประวัติความเป็นมานะครับผม
ื ม ค่ะ ซึ่งก็มีการบูชาแล้วก็มีความเชื่อเคารพพระสยามเทวาธิราชมาจนถึงปัจจุบัน
ใช่ครับ มีจนถึงปัจจุบันนี้นะครับในวาระสำคัญเนี่ยในงานพระพระราชพิธีต่างๆที่เกี่ยวเนื่องด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์หรือสถาบันชาติของเรานี่นะฮะจะมีการบวงสรวงบูชาพระสยามเทวาธิราชนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
ค่ะ ค่ะ
รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดจนถึงรัชกาลปัจจุบันรัชกาลที่สิบนี่นะครับเราก็จะเห็นเมื่อครั้งงานบรมราชาภิเษกในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบ ก็จะต้องมีนอกจากจะมีพิธีพุทธศาสนาแล้วก็จะมีตั้งเครื่องสังเวยพระสยามเทวาธิราชด้วย
อ
นะครับผม
ืม
แล้วก็มีพิธีการบวงสรวงบูชาโดยเฉพาะเนี่ยในช่วงเดือนมีนาเนี่ย ช่วงตรุษไทย
ค่ะ
รู้จักตรุษไทยไหม
สงกรานต์ อ้าว <laughs>
ไม่ใช่ เนี่ยพอคำว่าตรุษไทยตรุษจีนเนี่ยคนก็จะเข้าใจว่าสงกรานต์อีกแล้ว
ค่ะ
ต้องเข้าใจอย่างนี้สงกรานต์เนี่ยเราก็บอกเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยจริงๆมันคือวันขึ้นปีใหม่ของอินเดีย
ค่ะ อ๋อ
<laughs> ที่เรารับอินมาอินเดียไม่ใช่อินเดียปัจจุบันนะอินเดียโบราณ นะฮะก็คือเอ่อเป็นวันเราเราน่าจะคุยเรื่องสงกรานต์ไปแล้วแต่ตรุษไทยเนี่ยก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย ซึ่งมาเปลี่ยนเป็นวันขึ้นปีใหม่สากลในช่วง รัฐบาลหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองนี่เองก็คือหนึ่งมกรา
ค่ะ
แต่เดิมเนี่ยเราถือว่าช่วงวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยเป็นวันขึ้นปีใหม่แต่ก็
ไม่ใช่ สิบสาม หรือ สิบสี่
ไม่ใช่ เดิมเนี่ยเราเชื่อว่าเดิมเราเราจะจันทรคติอีกแล้วเราเชื่อว่าวันตรุษไทยคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเดือนสี่
ค่ะ
จะเป็นวันตรุษไทย สิบห้าค่ำเดือนสี่เดือนสี่มันก็จะค่อมระหว่างเดือนมีนาหรือต้นเมษาอยู่ประมาณเนี้ยอย่างปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยวันตรุษไทยตรงกับวันที่สองเมษายน
อ๋อ สารภาพเป็นความรู้ใหม่เลยจริงๆ เข้าใจมาตลอดว่าเป็นแบบนี้
ใช่ ไม่ใช่วันที่สองเมษายนเป็นวันตรุษไทย
ค่ะ
ซึ่งในช่วงวันตรุษไทยเนี่ยแต่เดิมเนี่ยช่วงวันตรุษไทยหรือช่วงวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยหรือสองเมษายนหรือตรุษไทยตรุษไทยเดิมเป็นเป็นวัน ที่เราเรียกวันขึ้นปีใหม่แล้วต่อมาก็วันที่หนึ่งเมษายนก็กลายเป็นวันขึ้นปีใหม่ที่ระบุไว้ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นวันที่หนึ่งมกรา
ค่ะ อ๋อ
มันมีปีปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่หรือปีไหนจำไม่ได้เปลี่ยนจากวันขึ้นปีใหม่ไทยใช่ไหมปีพุทธศักราชเนี่ยก็คือวันที่หนึ่งเมษาเนี่ย
ค่ะ
มาเป็นพุทธเป็นปีพุทธศักราชตามหนึ่งมกราปีนั้นมีวันขึ้นมีมีแค่แปดเดือน
เพราะว่า
เพราะว่าเปลี่ยนเปลี่ยนมานับหนึ่งมกราไง
อืม
<laughs> ปีนั้นเป็นปีสั้นที่สุด
ค่ะ
มีแค่แปดเดือนในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับเอาย้อนกลับมาเรื่องราวของของของการบูชาพระสยามก่อนดีกว่าว่าแต่เดิมเนี่ยมีการบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชนะครับก็คือ
ค่ะ
ในวันวันตรุษไทย วันตรุษไทยก็คือช่วงเนี้ยสิบห้าเดือนมีนาคมเมษาหรือต้นเมษาเนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะก็เดี๋ยวต้องไปดูปฏิทินอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีการเหมือนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
ซึ่งตรงนี้เราก็นับตามปฏิทิน
จันทรคติ
จันทรคติ
ใช่ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่แล้วมีการบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชเนี่ย เราจะสังเกตถ้าเราได้ดูหรือเห็นภาพนะครับอย่างเช่นงานบรมราชหรือหรือถ่ายรูปพระสยามเทวาธิราชเราจะเห็นว่าทรงสร้างพระสยามเทวาธิราชสถิตในวิมาน
ค่ะ
วิมานคืออะไรวิมานก็คือจำหลัก <coughs> ไม้ปิดทองนะไม้จันปิดทองเป็นรูปสถาปัตยกรรมไทย นะครับยังไม่พอพระสยามมีวิมานแล้วยังมีเก๋งจีนที่บรรจุพระสยามเทวาธิราชอยู่ในเก๋งจีนนั้นด้วย
เก๋งจีนลักษณะเป็นยังไงคะ
เก๋งจีนคือสถาปัตยกรรมจีนย่อส่วน
อ๋อ
<laughs> ที่อยู่ในในวิมานไทยแหมไม่มีรูปให้เห็นนะเดี๋ยววันหลังจะส่งรูปมาให้ดูนะ
ค่ะ ก็คือจะวางอยู่อีกชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งอยู่บนอยู่บนพระฉากลับแลแล้วหน้าพระสยามเทวาธิราชต้องตั้งเครื่องโต๊ะบูชา
ค่ะ
เครื่องโต๊ะคืออะไรเครื่องโต๊ะคือเครื่องบูชาด้วยเครื่องกระเบื้องจีน อ่าเขาเรียกว่าเครื่องโต๊ะแต่เดิมเนี่ยถ้าเราดูรูปถ่ายเก่าที่หน้าโต๊ะพระสยามเนี่ยจะเป็นลายซิ่วยาวนะปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนเป็นลายเครื่องสีนี่ต้องมาอธิบายเรื่องเครื่องโต๊ะคราวหน้าก็แล้วกัน <laughs> ซึ่งเราเห็นถ้าย้อนกลับไปดูงานบรมราชาภิเษกก็ได้นะฮะก็จะมีเครื่องโต๊ะก็คือการบูชาด้วยเครื่องกระเบื้องจีน
ค่ะ โอ้โฮ
จัดเป็นสำรับไทย อ่านะก็คือเพราะสมัยการที่สี่เนี่ยมีนิยมงานศิลปกรรมจีนมาตั้งแต่จริงๆงานศิลปกรรมจีนนิยมมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามแล้วพอรัชกาลที่สี่เนี่ยก็นิยมเล่นเครื่องลายครามเครื่องกระเบื้องก็เอามาตั้งบูชาพระสยามเทวาธิราชจนถึงปัจจุบันนี้
อ
และมีตั้งเครื่องบวงสรวงนะครับนี่ก็คือการบูชาพระสยามเทวาธิราชนะฮะ
ืม ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็จะมี ละครสมโภชพระสยามด้วย
มีด้วย
ใช่ซึ่งยังมีจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ
เป็นยังไงคะ เรา เราจะมีการแสดงยังไง หรือว่ามีเรื่องราวยังไงบ้าง
อ่าก็คือว่าแต่เดิมเนี่ยพอพระสยามเทวาธิราชเหมือนเทวดาประจำเมืองซึ่งมีการบวงสรวงบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนแล้วเครื่องเซ่นสังเวยแล้วก็ยังมีละครสมโภชด้วยในสมัยการที่สี่มีปรากฏเรื่องละครสมโภชพระสยามเทวาธิราชเนี่ยทรงให้ มีนางละครหลวงแต่งกายเป็นตัวพระตัวนางนะครับจุด เทียนชัยบูชาพระสยามนะครับแล้วลำดอกไม้เงินทองดอกไม้เงินทองก็คือเป็นชุดการแสดงที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์บทและให้ทำขึ้น นะครับลำดอกไม้เงินทองตัวนางลำดอกไม้เงินทองหนึ่งคู่ตัวพระลำดอกไม้เงินทองหนึ่งคู่
อืม
ปัจจุบันเราก็เรียกว่ารำกิ่งไม้เงินทอง
อ๋อ
อ่าเพราะว่าในสมัยการที่สี่เนี่ยทรงเห็นว่า ประเทศสลาดเมืองขึ้นต่างๆเนี่ยนำต้นไม้เงินทองซึ่งเป็นเครื่องบรรณาการเนี่ยมาถวาย
ค่ะ
เยอะมากทำเป็นต้นเอาเอาเงินทองเงินน่ะมารีดเป็นแผ่นแล้วก็ประดิษฐ์เป็นต้นไม้เอาทองคำรีดเป็นแผ่นประดิษฐ์เป็นต้นไม้มาถวายก็ทรงให้นางละครถือกิ่งไม้เงินทองหรือต้นไม้เงินทองนี้รำก็ทรงให้มาบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชด้วยนะครับแล้วก็ยังมาลำ เล่นเบิกโรงชุดจับลิงหัวค่ำแล้วก็เล่นละครใน เรื่องรามเกียรติ์หรือเรื่องอิเหนาด้วยรามเกียรติ์ก็เช่นเข้าสวนพระพิราบพระรามเข้าสวนพิราบละครในเรื่องอิเหนาอะไรเงี้ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
ค่ะ อ
อ่าเนี่ยในสมัย
ื มซึ่งละครเหล่านี้ก็จะเล่นในวันที่เรามีการบวงสรวง
พระสยามเทวาธิราชในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็มีการ
อืมค่ะ
บวงสรวงและมีพิธีสัมพัทธฉินเลี้ยง ปีใหม่
เป็นยังไงคะ
ก็คือวันที่เดือนตรุษไทยใช่ไหมที่เราพูดถึงในพระบรมมหาราชวังก็มีพิธีเลี้ยงอย่างฝรั่ง ก็คือ Happy New Year เลี้ยงปีใหม่ข้าราชบริพารเจ้านายต่างๆก็จะมีการบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชด้วยเพราะเราเหมือนเราทำบุญบ้านอะเราไหว้พระเลี้ยงพระใช่ไหมลูกแล้วก็บูชาเทวดาประจำบ้านใช่ไหมแล้วก็จะมีเลี้ยงกินเลี้ยงกันเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นี่ก็เลยถือว่าวันที่ที่เรียกว่าวันที่หนึ่งเมษาหรือวันตรุษไทยเนี่ยจะเป็นเลี้ยงปีใหม่ไง ก็จะมีบวงสรวงพระสยามก็เป็นประเพณีด้วยว่าต้องบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชด้วยในในปีใหม่ไทย
อ๋อค่ะ อ
นะครับแล้วก็มีมหรสพสมโภชแต่ว่าในสมัยการที่ห้าเนี่ยทรงให้คณะละครต่างๆของเจ้านายที่มีชื่อเสียงเข้าไปเล่นสมโภชต่างๆเช่นละครเจ้าพญามหินทรศักดิ์ทำลงละครเจ้าพญาเทเวศวงศ์วิวัฒน์หรือละครกรมพระนราเข้าไปเล่นนะครับอย่างสมัยการที่หกก็มีประเพณีนี้สืบมาแต่ละครบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชเนี่ยหยุดไปในสมัยรัชกาลที่เจ็ดเพราะว่าหลังจากที่มีเหตุการณ์หนึ่งเรื่องของเพิ่งเปลี่ยนรัชกาลแล้วก็หลังจากรัชกาลที่หกมาเนี่ยมันมีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็สภาพเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีมากนักนะครับแล้วก็ภายหลังเนี่ยสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าก็เปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับช่วงปีเจ็ดห้ามาจนถึงปีแปดสิบเนี่ยก็เหตุการณ์บ้านเมืองหรือประเพณีต่างๆในในพระราชสำนักเนี่ยก็งดไปหลายเรื่องนะครับแต่ว่าในสมัยรัชกาลที่แปดต้นรัชกาลที่เก้าก็กลับมาฟื้นฟูพระราชพิธีบวงสรวงแล้วก็สมโภชพระสยามเทวาธิราชอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเปลี่ยนจากละครหลวงหรือละครคณะต่างๆมาเป็นละครของกรมศิลปากร
ืม ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ยังเล่นกันสืบมาจนถึงทุกวันนี้เป็น
ปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีการบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชอ่ยู่
อ่าเป็นปัจจุบันนี้ ใช
ปีนี้จัดขึ้นวันที่เท่าไหร่นะคะ
ปีนี้ตรุษไทยก็คือวันที่สองเมษายน
ตรงกับวันที่สอง
อ่าตรงกับวันที่สองเมษายน
ก็คือนับตามวัน
จันทรคติอ่าแล้วก็
จันทรคติเหมือนเดิม
แล้วก็เวลาทีนี้ก็มีประเพณีอันนึงว่าเวลาจะเล่นบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชเนี่ยต้องเล่นละครที่ชื่อเป็นมงคลชื่ออะไรเป็นมงคล
อ๋อ ค่ะ
ก็คือชื่อละครที่เป็นมงคลเช่นต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าชัยก่อน
ใช่
อ่าเรื่องอะไรที่มีชัยบ้าง
เอาแล้วค่ะ ครูไก่ส่งอีกแล้วค่ะ
<laughs> ส่งมาอีกแล้วแล้วก็เรื่องอะไรที่เป็นชัยบ้าง
ใช่เหรอคะ
เออขึ้นต้นพระเอกมีชื่อเป็นชัยชัยเนี่ยมีอะไรบ้าง
ตอนนี้ในหัวมีแค่ชัยยามิตรชัยอย่างเดียวเลย
<laughs> ชัยเชษฐ์
ชัยเชษฐ์
เอ อนะสังสินชัย
ค่ะ
มณีพิชัย
อ๋อก็คือจะมีคำว่าชัย
อ่าชัยเนี่ยก็คือ
แบบชัยชนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ชัยชนะใช่ชัยยะเนี่ยมันแปลว่าเป็นคำมงคล ชัยยะในอินเดียชัยยะไทยเนี่ยแม้ถ้าขยายความไปอีกใช่ไหมเมืองใจปู้หรือก็คือชัยยะ
อ๋อ
ปุระอ่าเมืองจาการ์ตาเนี่ยในอินโดนีเซียก็มาจากชัยยากาตา <laughs> ชัยยากาตานั่นแหละแหมอันนี้แถมแถมความรู้ไปอีกหน่อยนึง
ดีมากเลยค่ะ
<laughs> ชัยยะก็แปลว่ามงคลนะก็จะเป็น ละครที่มีชื่อว่าชัยชัยเนี่ยเป็นเบื้องต้นก่อนนะชัยเชษจะเล่นตอนไหนก็ได้แต่จะเล่นเรื่องตอนนางแมวเย้ยซุ้มอะไรพระ อะไรล่ะ พระชัยเชษเข้าเมืองเท้าสิงหนอะไรแต่กรมศิลป์ก็จะจัดไปนะครับหรือเรื่อง อะไรนะเมื่อกี้นะ เรื่องสังสินชัยอย่างเงี้ยเต้นสังสินชัยตกเหวสังสินชัยพบอาพระอินทร์ช่วยสังสินชัยอะไรอย่างเงี้ยหรือสังสินชัยลบกุมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
มณีพิชัยก็จะเล่นอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากคำว่าชัยแล้วยังต้องมีคำอื่นอีกไหมคะ
เล่มเป็นเบื้องต้นจะเล่นคำว่าชัยก่อนแต่ว่าต่อไปจะเล่นเรื่องอื่นอีกก็ได้แต่ต้องให้มีเรื่องชัยก่อน
ต้องขึ้นมาเป็นอันดับแรก
<laughs> เล่นเรื่องเนี่ยชัยเชษฐ์ชัยทัศน์อะไรกันไปก่อนแล้วก็ต่อไปจะมาเล่นอิเหนาบวงสรวงก็ได้เพราะว่ามันสอดคล้องกับตอนที่มีเรื่องของการบวงสรวงการจุดธูปเทียนบูชาในเรื่องอิเหนาเนี่ยจะเป็นเรื่องของท้าวดาหาพาอิเหนาพาพระญาติพระวงศ์ไปบวงสรวงองค์ปตาลกาหลาที่เขาวิลิสมาลา
ค่ะ
ก็เอาตอนนี้มาเล่นบูชาพระสยามเทวาธิราชด้วย
อ๋อ
อ่านะครับ ซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยพระสยามเทวาธิราชเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยนะครับละครมีบวงสรวงและละครก็จะเล่น ที่เป็น ศาลาด้านนอกเพื่อบวงสรวงแต่สมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยจะมีที่เป็นท้องที่เป็นโรงละคร ที่สำหรับบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชสร้างเป็นอย่างเก๋งจีนหรือว่าเก๋งโรงละครหรือโรงมหาสภาเนี่ยในสมัยการที่สี่จะเป็นโรงนั้นแต่ว่าปัจจุบันก็พอพระสยามเทวาธิราชเนี่ยประดิษฐานณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยก็จะมีสถานที่นอกพระที่นั่งเป็นเป็นศาลาเป็นเป็นที่สำหรับให้ละครกรมศิลปากรเนี่ยบวงสรวงด้วย
ครูไก่ค่ะครูไก่บอกว่าเอ่อ
อืม
พระสยามเทวาธิราชเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่
พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง
พระ แต่บีมเคยได้ยินว่ามีพระสยามเทวาธิราชประดิษฐานอยู่หลายที่มากเลยนะคะ เหมือนเขามีพระองค์ที่ที่เป็นพระองค์จริง แล้วก็
พระองค์จริงอยู่ในพระบรมมหาราชวังต่อมาก็เป็นองค์จำลอง
อ๋อ
<laughs> ที่บูชาตามบ้านเรือนก็มี ลักษณะที่เรียกว่า เทวปฏิมากรรมนะ จะใช้สัญลักษณ์อะไรที่ดูง่ายๆบ้างถ้าเป็นพระสยามเทวาธิราชเนี่ยจะแต่งเป็นดั่งเทวดาทรงเครื่องก็คือใส่พระมหามงกุฎมีห้อยหน้าเจียรบาทและมือขวาถือพระขรรค์มือซ้ายจีบที่พระอุระ
อื
นะครับเป็นมุทรายืนตรงนะใส่ฉลองพระบาทถ้าเทวดาเหมือนกันถือพระขรรค์ถือถุงเงิน
ม ค่ะ อ๋อ
ก็จะเป็น พระภูมิเจ้าที่นะครับพระภูมิเจ้าที่ถ้าเทวดาเหมือนกันถ้า องค์ไหนล่ะถ้านั่งนั่งแต่ทรงนก แขวกหรือนกนกนกแสกทรงนกแสกนะก็จะเป็นพระการ นกแสกก็คือนกฮูกตัวใหญ่ๆก็จะเป็นพระการมาผานชีวิตนะพระการนะต้องต้องดูลักษณะประติมากรรมด้วยนะเทพเจ้าแต่ละองค์อย่างเงี้ยก็จะมีลักษณะ
อืม
ประติมากรรมที่ต่างกัน
ส่วนพระสยามเทวาธิราชก็จะมีลักษณะที่เฉพาะอย่างที่ครูไก่ได้เล่าไป
อืม เฉพาะนะครับบางทีก็จะมีบางคนก็จะเข้าใจผิดว่าพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระสยามเนี่ยเป็นองค์เดียวกันไหมบอกว่าคนละองค์กันพระสยามเนี่ยรัชกาลที่สี่ทรงสร้างตั้งให้เป็นอีกองค์หนึ่งส่วนพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองน่ะที่เราบูชากันที่ศาลหลักเมืองเนี่ยก็เป็นเทวดารักษาเมืองเหมือนกัน นะฮะเจ้าพ่อเกตคุปเจ้าพ่อหอกลองนะ
อืม
พระการอย่างเงี้ยถ้าเราไปที่
ค่ะ
ศาลหลักเมืองนอกจากไปบูชาหลักเมืองแล้วจะมีหอ หอเหล่านี้ก็คือพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อเกตคุปพระการอยู่เนี้ยอยู่ด้านซ้ายมืออีกทีหนึ่งอันนี้เราไปบูชาได้ทุกวันตามที่เปิดให้บูชานะครับแต่พระสยามเทวาธิราชเนี่ยจะโอกาสสำคัญจริงๆนะครับที่จะอัญเชิญออกมาให้ประชาชนได้บูชานะครับ
แล้วถ้าเกิดเราอยากจะไปบูชาองค์จำลองล่ะคะ ตอนนี้มีประดิษฐานอยู่ที่ไหนบ้างที่ประชาชนสามารถเข้าไปสักการะได้
<laughs> มีเยอะนะแต่ว่าจะไม่ได้ว่าที่ไหนบ้าง
อ๋อ เพราะว่าไม่ได้มีการห้ามว่า
ไม่ได้มีตนสัญญาบ้านบ้านเรือนก็มีนะบางทีก็ในวาระสำคัญว่ามีใครทำรูปจำลองของท่านมีทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่อย่างเงี้ยก็มีนะฮะพระสยามเทวาธิราชเนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นเทวดาที่รักษาบ้านเมืองนะครับขอ
อื ม ค่ะ
ให้ประเทศสยามของเราเนี่ย ปลอดภัยและเป็นเอกราชมาจนถึงทุกวันนี้ฮะ
ใช่ เพราะว่าตั้งแต่เด็กมาที่เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรในบ้านเมืองที่แบบว่าดูแล้วทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกเสียขวัญก็จะมีผู้ใหญ่ที่จะออกมาบอกว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีพระสยามเทวาธิราชคอยปกปักรักษาอยู่นั่นเอง
อืม ครับ ใช่ครับ ก็คือจริงๆก็คือคุณความดีนะครับบุญกุศลต่างๆนั่นแหละก็คือเทพเทพเจ้าจะคอยคุ้มครองให้เราอย่างอยู่อย่างมีความสุขนะครับผม
อา ได้ทราบถึงที่มาประวัติความเป็นมารวมไปถึงเอ่อพิธีการบวงสรวงกันพอสมควรแล้วทีนี้ในเรื่องของการบูชาสำหรับประชาชนทั่วไปล่ะคะ
ประชาชนทั่วไปก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็สามารถมีองค์จำลองของท่านบางทีท่านก็มีรูปถ่ายนะบางหมู่บ้านสมัยก่อนเราก็เห็นที่บ้านผมก็มีรูปถ่ายพระสยามเทวาธิราชแต่องค์จำลองก็ถือว่าทรงเราระลึกถึงท่านที่คอยคุ้มครองถ้ามีเหตุการณ์เรื่องราวอะไรไม่สบายใจหรือเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานบูชาท่านได้นะครับผมื
อ ม
นะฮะแล้วก็ แล้วก็ติดตามข่าวสารว่าบางทีในวาระสำคัญเนี่ยจะอัญเชิญพระสยามเทวาธิราชเนี่ยออกมาให้ประชาชน สักการะเมื่อไหร่นะจำได้เลยแต่ว่าไม่ได้มากรุงเทพหรอกว่าดูข่าวสมัยเป็นเด็กๆเลยได้เห็นภาพก็คือในอย่างฉลองกรุงเทพสองร้อยปีเมื่อหลายปีไม่รู้เกิดทันป่ะ <laughs> ก็จะอัญเชิญพระสยามเทวาธิราชเนี่ยออกมาที่หน้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทให้ประชาชนได้สักการะบูชาอะไรอย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีการจำลองรูปพระสยามเทวาธิราชออกมาให้ประชาชนได้เช่าบูชาไว้ที่บ้านอย่างนี้นะครับ
แล้ว อืม มีคาถาไหมคะ?
<laughs> เขามีคาถาเนี่ยแต่ครูจำไม่ได้ <laughs>
ก็คือมีคาถาที่เอ่อ
อืม
สามารถ
ฮะ
ท่องเพื่อสักการะบูชาพระสยามเทวาธิราชได
ใช่ ใช่ก็มีการประพันธ์คาถาคาถาแปลว่าคำประพันธ์
้ อ๋อ
ก็คือไปใช้คำบาลีมาประพันธ์
ค่ะ
นะครับก็เป็นการบวงสรวงสังเวยแต่ถ้าเราไม่ได้คาถาหรือไม่รู้จักเนี่ยเราก็ตั้งจิตอธิษฐานก็ได้ใช้ภาษาไทยนี่แหละ
ค่ะ
อ่าบวงสรวงบูชาของท่านได้ครับผม
ก็คือเราสามารถตั้งจิตอธิษฐานได้เลย ไม่ผิดเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับอ่าไม่ผิดหรอกฮะก็คือว่าคาถาที่เราพูดถึงเนี่ยจริงๆแปลว่าคำประพันธ์คือการนำศัพท์ในภาษาบาลีมาผูกเป็นคำประพันธ์ ในการบูชานะครับผมเพราะว่า
สนุกมากเลยค่ะ
แหมถ้าพูดถึงอ่ะเดี๋ยวก็ไปรายละเอียดไปอีกว่า <laughs> โบราณเนี่ยเชื่อว่าคาถาบาลีเนี่ยภาษาบาลีเนี่ยมาจาก พุทธพจน์แล้วก็เชื่อว่าคำต่างๆที่เป็นบาลีเป็นคำศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
อ่าการเขียนอุตัวเดียวการเขียนอะในภาษาบาลีการเขียนมะเขียนอะเขียนอุในภาษาบาลีแม้แต่เขียนคำเดียวยิ่งกว่าเท่ากับสร้างพระพุทธรูปพันองค์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าก็เลยเป็นเรื่องนี้เดี๋ยวจะค่อยมาพูดกันอีกทีนึง
เยี่ยมเลยค่ะ เพราะเข้าใจมาตลอดว่าคาถานี้ก็คือแบบการเสกมนต์อะไรสักอย่างหนึ่ง
มา
อะไรอย่างเงี้ย
มนตราคาถาก็จะเป็นศัพท์คนละอันกันนะ
ค่ะ
พระสูตรก็เป็นศัพท์คนละอย่างกันนะ
อ
มนตืราในภาษาเดิมเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวก็ได้รายละเอียดไปอีกเป็นคำสวดอ้อนวอนคาถาเป็นคำประพันธ์อะไรอย่างเงี้ยสูตรแปลว่าเรื่องราว <laughs>
ม ค่ะ ค่ะ ทีนี้อาจารย์ขา เวลามันมีเรื่องที่เกี่ยวกับ
อืม
เอ่อ ความเชื่อต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีตำนานหลายๆรูปแบบ
ครับ
นอกจากที่มาแล้วเรื่องของพระสยามเทวาธิราชเนี่ยมีตำนานอื่นๆอีกไหมคะ
อ่าส่วนใหญ่จะไม่มีเพราะว่าเป็นเทเทพพยดาที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริขึ้น
อ
โดยพระองค์เอืงนะครับผมด้วยพระองค์เองอ่าที่ทรงระลึกว่าต้องมีเทวดาที่คอยคุ้มครองประเทศสยามของเราครับ
ม นี
อ่า
่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตอนนี้เนี่ยชาวไทยทุกคนก็ใช้ในการยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยสามารถ
ใช่ครับ
เอ่อ อธิษฐานขอพรได้ เพราะว่าเรามีความเชื่อว่าท่านเนี่ยคอยปกปักรักษาแผ่นดินไทย
ใช่ครับ
จนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ เคยอ่านมาหลากหลายบทความค่ะ อ่านมาเยอะมากในหนังสือก็ได้เรียนค่ะ แต่ไม่สนุกแล้วก็ได้รับความรู้ครบถ้วนจนถึงทุกวันนี้ที่ครูไก่มาเล่าให้ฟังค่ะ
<chuckles>
เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเราได้รับความรู้แบบครบถ้วนถูกต้อง แล้วก็เข้าใจเรื่องของที่มาของพระสยามเทวาธิราชอย่างแท้จริง สนุกมากเลยค่ะรวมไปถึงความรู้หลายๆอย่างที่เป็นความเข้าใจผิดของ
ครับ <chuckles>
เอ่อ คนหลายๆคน หรือว่าของบีมเองก็ตามวันนี้ก็ได้รับความรู้แล้วก็ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเพณีรวมไปถึงเรื่องราวสนุกสนานที่
อา <chuckles>
เอ่อ ตำนานต่างๆ เอ่อ ความเชื่อในเรื่องของพระพุทธศาสนาที่ครูไก่มาเล่าให้ฟังค่ะ สนุกมากๆจริงๆค่ะ
ได้
ครูไก่คะ
เลย
ถ้ามีโอกาสมาอีกค่ะรอทุกเดือนเลยค่ะ
มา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 ได้เลยครับ
ที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยเรามี เอ่อ สิบ สิบสองเดือนเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ประเพณี
สิบสอง เดือน
ประเพณี สิบสอง เดือนเพราะฉะนั้นจองตัวครูไก่ทุกเดือนเลยค่ะ
ใช่มันมีทั้ง ได้เลยนะ มันมี สิบสอง เดือนที่เคยเล่าไปแล้วมีทั้งพระราชพิธี
<laughs> ค่ะ
นะคือประเพณีที่ในราชสำนักเนี่ยเดี๋ยวเดือนห้านี่ก็จะมีพระราชพิธีตรุษสงกรานต์
ค่ะ
เดือนหกก็จะมีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
อ๋อ
แล้วก็มีประเพณีราชอ่าก็คือประเพณีชาวบ้านที่สืบทอดปฏิบัติกันมาสงกรานต์นะครับ พิธีผี ตาแหกก็คือตาแรกหรือการทำนาครั้งแรกก็สอดคล้องกันกับประเพณีหลวง
เยี่ยมเลยค่ะสนุกสนานมากๆ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
รอคอยเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะ ครูไก่มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ก็บอกว่าให้คอยติดตามนะครับสถานีวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับสาระดีๆการแสดงสวยๆการแสดงแปลกๆใหม่ๆที่ท่านไม่ได้ชมนะครับที่หาชมที่ไหนไม่ได้จะอยู่ที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมสถานีแห่งนี้ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณครูไก่มากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่มาแชร์เรื่องราวดีๆ ประวัติความเป็นมาของประเพณีไทย และก็ความเชื่อทางพระพุทธศาสนา บอกเลยค่ะว่าเดือนหน้าจองตัวค่ะ มาเล่าเรื่องราวให้กับพวกเราได้ฟังกันอีกนะคะ
อ่ามามามา
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็คงรอคอย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็น เอฟ ซี ของครูไก่ไปแล้วก็ได้นะคะวันนี้ขอบคุณครูไก่มากๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะในครั้งหน้าในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เนี่ยเราจะมาบอกเล่าเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับความเป็นไทย รวมไปถึงข่าวสารอะไรจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ สามารถติดตามได้ในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์พบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้บีมและครูไก่ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ